เอ้าโบ เฮ้ยช่วยเอาเอกสารไปถ่ายให้พี่หน่อยดิ โบ โบ
พี่จ๊อบคะเรียกโบหรือเปล่าคะ
ฮะ ไม่ได้เรียก
เหมือนหูแว่ว
เฮ้ยโบช่วยเอาเอกสาร ไป ถ่ายตรง
พี่จ๊อบคะ ไม่ได้เรียกแน่นะคะ
นะ เฮ้ยหูแว่วเปล่า กินยาลดความอ้วนมาใช่ไหมนั่น นี่ ไม่อ้วนไม่อ้วนเท่าไหร่กินทำไมล่ะ
โบ
สงสัยงานจะเยอะ
โบ
ช่วงนี้
ต้องอยู่อย่างไร ตัวตน
ส้มส้ม ส้ม มานี่หน่อยมานี่หน่อยมีงานมีงาน
พี่จ๊อบคะพี่จ๊อบเรียกหนูปะคะ
หืม ไม่ได้เรียก
อ้าว
นี่ หูแว่วอีกคนละ
มีอะไรให้หนูช่วยไหมคะ
ไม่มีครับ
หนูอยากทำงานอ่ะมีงานให้หนูช่วยเปล่า
งานตัวเองก็ไปทำสิครับ
อยากช่วยพี่อ่ะ
ท่านแน่ไม่ต้องเลยฮะนี่ไงเห็นพี่ทำงานดีไงพี่ตุ๋ยชมเยอะนี่จะมาเอาหน้าด้วยคนใช่ไหมไม่ต้องเลยไปเลย
โอ้ช่วยกันทำก็ได
ไม่ช่วยไม่ต้องช่วยเลย
้
แน่แน่แน่ไปเลยฮะทำงานตัวเองฮะ
งั้นมีงานเรียกหนูนะคะ
ครับ เผลอไม่ได้หรอกแหมเอาหน้าโธ่
ส้มส้ม ที่คาดผมสวยนะ
ฉันเป็นแค่เพียงในอากาศ ไม่มีตัวตน
พี่ทัน
ฉันเป็น
พี่ทันครับ พี่
พี่ตอบครับ
หืม
เรียกผมอะครับ
เฮ้ยพี่ ผมเรียก
อ้าวอ้าวเหรอ
เอาได้ยินนี่
อ้าวได้ยินดิ ทำไมอ่ะทำไมต้องไม่ได้ยินด้วยอ่ะ
ทำไมเมื่อกี้น้องๆสองคนนะเขาทำเหมือนมองไม่เห็นผมเลยพี่ คือเมื่อกี้รู้สึกว่าตัวเองเหมือนเป็นมนุษย์ล่องหนเลยอะ แบบ พูดอะไรไปก็ไม่ฟังไม่ทำเหมือนไม่เห็นผมอะ มันแบบ มันแปลกๆว่ะพี่งงอะ ไม่เคยเจอแบบเนี้ย
พี่ว่าไม่มีอะไรหรอก น้องเขาแค่จะทำงานของเขาเองอะมั้ง งานอะ การทำงานอะใช่เปล่า
เออพี่ธันแล้วเมื่อกี้พี่ร้องเพลงอะไรอะ
มนุษย์ล่องหนไง อย่าทำแบบนี้เลยแบบนี้เลยเหมือนฉันไม่เคยมีความหมาย เธอไม่เคยสนใจไม่เคยเห็น ก็เป็นแค่เพียงอากาศ แค่ลมที่พัดไม่มีตัวตน
น้องโบและน้องส้มครับ วันนี้พี่มีงานมาฝากครับผม <laughs> เฮ้ย อะจ๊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 ะทำเป็นไม่เห็นอะจ๊ะปั๊บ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 ทำเป็นนิ่ง เฮ้ย
อะไรคะพี่คัง
คือพี่มีงานมาฝากถ่ายเอกสารให้หน่อยน่ะพอดีพี่ต้องไปเขียนสคริปต์ต่อยังเขียนไม่เสร็จ
ก็คือหนูก็ต้องทำสกู๊ปให้ทันส่งพี่ตุ๋ยอะค่ะ
เฮ้ยแต่ของพี่แค่นิดเดียวเองนะแล้ว ปกติเราสองคนก็ช่วยพี่อยู่แล้วนี่ใช่ไหมนิดๆหน่อยๆน้ำใจเนาะทำงานด้วยกัน
พี่คังคะ
ครับ
งานค่ะปกติหนูก็ช่วยพี่คังนะคะก็เพราะว่ามันเป็นงานเนี่ยค่ะแต่ตอนนี้หนูมี งานที่หนูต้องรับผิดชอบค่ะ อ๋อ เที่ยงพอดีเลยขอโทษนะคะไปส้มไปกินข้าวกันเถอะ
งาน กิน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 ข้าว ถ่ายเองก็ได้
ไปครับคังพี่จ๊อบกินข้าวกันดีกว่า
อ้าวเที่ยงแล้วกินข้าวไปครั้งเดี๋ยวเขาขึ้นมาทำต่อ
ต้องต้อง เออ
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่ผมยังทำงานไม่เสร็จเลย
อ่าฮะ
โอ้โถ
อ่ะอ่ะอ่ะ ว่าแต่ พวกพี่สองคนอะมองเห็นผมกันแล้วเหรอ คิดว่าจะเป็นมนุษย์ล่องหนซะอีก
อ๋อ
อะไร
เออพูดอะไรเนี่ยคัง
เออ
มนุษย์ล่องหงล่องหนอะไร มาไทยน้ำเออ
เพอเจ้อ
ไม่ต้องเลยเมื่อกี้ทำเป็นไม่สนใจน้อง
มันมางอนอะไรเนี่ย
เออ
ก็พวกน้องฝึกงานอ่ะพี่ ไม่เห็นสนใจผมเลย
เออ
ผมให้ช่วยทำงานอะไร ไม่สนใจอะไรเลย
เฮ้ย
อืม
คิดมากไปเปล่า
นั่นน่ะดิ
น้องเขาก็ทำงานของเขาดิใช่ไหมล่ะ
ก็ ปกติเวลาผมให้เขาช่วยงานอะไรเขาก็ช่วยนี่พี่วันนี้ไม่ช่วยอ่ะ
อืม
เอ้า
เออ
เราว่าคังลืมอะไรไปหรือเปล่า
เออ ลืมอะไรเปล่า
ลืมอะไรพี่
อ๋อ
ก็เมื่อตอนเช้าไง
เออ
อ๋อ อันนี้ ที่กดโกรธกันที่เรื่องนี้เหรอ โห ผมแค่ไม่ชมว่าพี่คนนั้นเขาหล่อ ถึงขนาดเหมือนกันขนาดนี้เลยเหรอ
มันไม่ใช่แค่ว่าคังชมเขาว่าหล่อหรือไม่หล่อ
อืม
แต่ที่คังพูดออกมา ที่บอกว่ามันเป็นแค่การทำงานอ่ะมันไม่ถูก นี่ขนาดเราก็ไปกันมาเองนะ แล้วคังคิดว่ามันเป็นแค่การทำงานจริงเหรอคิดงั้นจริงเหรอ
พี่ครับ มันก็ใช่แหละครับ มันก็คงไม่ใช่แค่การทำงานหรอกครับ
อืม
ผมอยู่ด้วยก็สัมผัสได้ว่าพี่เขาอ่ะเป็นจิตอาสาตัวจริงเลยพี่
เออ
มันก็รับรู้ได้ถึงกันน่ะ แต่ว่าไอ้ประโยคที่ผมพูดไปแค่ประโยคเดียว แล้วทำไม ต้องโกรธต้องเมินกันขนาดนั้นด้วยพี่
นี่คังคือพี่ไม่ได้ไปงานนี้ด้วยนะพี่ไม่ค่อยรู้เรื่องหรอกแต่เรื่องหนึ่งที่พี่รู้แน่ๆเลยก็คือความรู้สึกของคนน่ะมันเป็นสิ่งสำคัญคัง
ใช่
การที่น้องๆเขาชมว่าพวกพี่ๆเหล่านั้นเนี่ยเป็นคนที่มีจิตใจดีจิตใจหล่อมากเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ควรจะต้องทำอยู่แล้วคัง
อืม
เพราะว่าการที่เราชื่นชมในการทำดีของใครสักคนเนี่ย มันก็เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้ตัวเราเองด้วยว่าเราจะทำดีแบบนั้นเหมือนกันอ่ะ
ใช่ แล้วยังจำได้เปล่า รักองค์การ
อืม
มุ่งงานเลิศ แล้วเนี่ยคือการเทิดคุณธรรม อย่าไปมองว่ามันเป็นแค่การทำงานหรือไม่ใช่งาน สิ่งที่พวกพี่จิตอาสาเขาทำเนี่ยมันดีอยู่แล้ว เราก็ควรจะชื่นชมในตัวเขา คังอย่าไปคิดว่ามันเป็นแค่งานที่แบบทำเพื่อเอาหน้า มันไม่ถูก แล้วคังไปพูดอย่างเงี้ย น้องก็เสียความรู้สึกรู้เปล่า หรือแม้กระทั่งใครก็ตามที่เขาเดินผ่านไปผ่านมาเนี่ยถ้าเขาได้ยินคังพูดอ่ะ เขาก็เสียความรู้สึกกันหมดแหละ
ใช่
โอเคครับพี่ ผมผิดเองแหละ ผมยอมรับ
อืม
แต่ว่า เมื่อเช้าอ่ะ มันมีเรื่องทำให้หงุดหงิดด้วยอ่ะ
นั่น
อืมอันนี้ก็จริง เมื่อเช้าดูหงุดหงิดมากเลยตอนเดินเข้ามา มีเรื่องอะไรเปล่าขัง
เออ มีอะไรก็ปรึกษากันได้คุยกันได้
ผม
อืม
ช่วยกัน
อย่าไปรื้อฟื้นมันขึ้นมาเลยครับพี่
อ้าว มีเรื่องก็บอกสิใช่ไหมอย่างที่พี่จ๊อบบอกอ่ะจะได้ช่วยกัน
ทุกทีก็คุยกันนี่
พวกพี่คงช่วยอะไรผมไม่ทันแล้วล่ะครับ
เอา
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยเหรอ
คือเมื่อเช้าอ่ะพี่
เออเออ
อืมอืม
มีคนปล่อยแก๊สในลิฟต์อ่ะ
โอ้
โอ้แก๊สพิษแก๊สเน่าไข่เน่า พี่ไอ้ขจรชั้น3พี่จำได้ปะ
จอน
โอ้โห วันนี้นะพี่ผมรีบมาทำงานแต่เช้าผมวิ่งมาเหนื่อยๆเลย
อืม
พอเหนื่อยปุ๊บไงเข้าไปในลิฟต์อยากจะสูดออกซิเจน โอ้โหขึ้นสมองเลย
โอ้
พี่นึกสภาพอะ ลมจากกระเพาะลำไส้
กระเพาะลำไส้
ลงไปในลำไส้ใหญ่ผ่านรูทวาร กลิ่นออกมาในลิฟต์ผมสูดเข้าไปทางจมูก
ไอ้ขจร
ลงไปที่ปอด
นั่น
ขึ้นไปที่สมองโอ้โห
โอ้ย
ปี๊ดมันปี๊ด
มันตีด
ขึ้นเลยโอ้โหแล้วมันวิ่งหลังมันไปอย่างเร็วเลย
ไปแล้ว
ไอ้ขจรอะ
ไอ้ขจรนะ คือเราก็ดมคนเดียวไอ้
โนบ พี่นี่ก็ เน้นๆแหละ
เน้นๆ
อย่างเงี้ยโอ้ กินยัง ตาตึง
ไอ้ตัวการไม่อยู่ละเห็นมันไวๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไม่อยู่แล้ว มันไม่ได้ทำให้ตัวเองดมเลย บอกว่า
ให้จัดให้เราคนเดียวเต็ม
ให้น้องคนเดียวเลยขจรอะ
แต่ตัวการมัน
ไป
ไปแล้วหลังไวๆอะ
ปึ๊บปึ๊บไวๆปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ไปไปแล้ว
โอ้ไปแล้ว
ไปไหม
ไป
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ไปดีกว่า ไปแล้ว
พี่ไม่โดนเองพี่ไม่รู้พี่ไม่เข้าใจหรอก อยู่ในใจอะ ผมมียาดมป่ะพี่ งานเงินไม่ทำอะ บอกแล้วอย่าพูดอย่าพูดอะ ไอ้ขจร
มาเลย มาทำให้โลกเราสวย พวกเรามาช่วยกันนะ รับรู้ด้วยกัน
แล้วทำให้โลกนี้สดใส อยากให้โลกน่าอยู่กว่านี้ เป็นโลกที่เราฝันใฝ่จะสวยอย่างไร เป็นไปได้ด้วยมือของเรา
ฉลากประหยัดไฟเบอร์ 5 จากกฟผ.ยิ่งทุกคนเลือกใช้ โลกก็ยิ่งชอบ